ครับ
เดินนะครับเดินบทเดินเบียดเหมือนเดิมนะครับซันเดย์ ขยับเข้าไปครับ เตะขวาครับซันเดย์ครับ เนี่ยครับต้องใช้ความใหญ่บทครับ หมัดซ้ายเตะซ้ายครับทางด้านของเพชรสุพรรณครับ ต้องไม่กลัวนะครับ บางทีนี่ชกกับมวยรุ่นพี่ไม่จำเป็นต้องสบตาครับมองไปที่อื่นครับเอาเตะขวาเพชรสุพรรณนี่ต่อยซ้าย
เอา มา ยังกำกึ่งแล้วก็เอ้าซ้ายไปทีหนึ่ง สองปอนด์นี่มีผลหรือเปล่านะครับสิบห้า สิบเจ็ดน้ำเงินสิบเจ็ดฝ่ายแดงร้อยสิบห้าเพชรสุพรรณเอาซันเดย์ไม่เอาซ้ายสวยของเพชรสุพรรณเตะแล้วยัดไว้เลยครับ
นั่นนะครับ กลัวที่ไหนแล้วครับแข้งขวาแล้วเตะแล้วดันออกไปครับทางด้านของซันเดย์อ่าฝีมือก็ต่อยเป็นครับ
เอาแทงขวาครับดักแทงขวานะครับ คล้องดีครับแต่ว่า
เล็กกว่าก็จริงแต่ว่าประสบการณ์เยอะเอาโยกโยกถีบเท้าหลังเอา
นิ่งมากครับทางด้านของเพชรสุพรรณครับ ในวัย ยี่สิบเก้า ปีวงใน ตั้งกำแพงหน้าเอาไว้ครับ กรรมการ
ไป
เอา ต้องหาเรื่องตลอดนะครับซันเดย์เข้าใกล้ไปเรื่อยยังดูดเอาขวามาได้สวยในไปเอาเพชรสุพรรณตัวในยัง พลิกมาพลิกมาเอาซันเดย์อีกทีหนึ่งเด้งอีกทีหนึ่งเอาเพชรสุพรรณเกาะไว้
นั่นแหละครับเกาะในได้นี่เสียงเฮมาเลยครับทางด้านของซันเดย์ครับ กรรมการแยกออกมากลางเวทีครับเนี่ยครับจังหวะเนี่ยต้องปิดช่องไฟนะครับปิดช่องไฟอย่าให้เพชรสุพรรณออกแข้งซ้ายได้นี่เนี่ยครับบังแข้งซ้ายแล้วแข้งขวาคืนครับคืนรวดเร็วทันควันเลยครับเกาะในได้อีกครั้งหนึ่งอ้าวบิดโอ้โห
อืมวันนี้นี่เหลี่ยมพระการจริงๆครับเนี่ยครับมวยเก่าประสบการณ์สูงครับต้องอาศัยจังหวะลูกพวกนี้ครับหมัดซ้ายของเพชรสุพรรณครับแล้วมีลูกกระตุกมีลูกกระชากมีลูกหักพวงมาลัย ทำให้ซันเดย์นี่บางทีก็เสียใจครับเดินต่อแล้วครับเกมมันบีบให้ต้องเดินครับซันเดย์
อ่ะหันมาต่อยหมัดครับหมัดหนึ่งสองมาเนี่ยครับส่งท้ายปลายยกนะครับไปชมโค้ช
ขนาดไหนครับซันเดย์ครับ ต้องใช้ความสดบทเข้าไปครับ คือถ้าเกิดบทไม่อยู่ก็เรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดบทอยู่ก็ได้ลุ้นได้เชียร์ครับเพราะว่ากองเชียร์นี่พร้อมจะส่งเสียงเฮอยู่แล้ว มาแต่ยังตีไม่ได้ครับแม่วันนี้นี่เพชรสุพรรณมารอบจัดเหลือเกินครับ
อ่ะนั่นแหละครับผู้โดยสารเต็มลำเหมือนกันนะครับทางด้านของซันเดย์ครับ ไม่ว่าจะเป็นโอสันป่าเลียงแอดสันป่าตองครับ ทีมงานบูมเด็กเซียนแหละครับแก้วเชียง
แม่ดูจะไปเข้าทางเพชรสุพรรณซะมากกว่านะครับนี่แหละซันเดย์ต้องในล้วนๆแล้วหาเรื่องหายใจรดต้นคอไปเลยแต่ยังตีไม่ได้นะครับวันนี้เพชรสุพรรณนี่มาโอ้โหดูแล้วการป้องกันตัวก็ดีนี่สายตาก็ไปได้ดีเลยทีเดียว
อ่าขึ้นคอครับขึ้นคอแต่ว่าเพชรสุพรรณก็จับจับให้ครับ
อืมนั่นแหละครับได้กลับมาหายใจเอาไว้แล้วหนึ่งไฟครับศอกซ้ายครับระยะประชิดครับ ศอกอันตรายแล้วครับ วงในทางแขนเอาไว้ครับทางแขนทางขาแล้วครับตั้งแขนเอาไว้ครับป้องกันตัวเองไปด้วยในตัวแล้วครับ มากลางเวทีใหม่ครับซันเดย์ยังไม่ท้อนะครับ เดินต่อครับ อ่าหมัด ฮุกซ้ายตัดลำตัวครับโอ้โหดูนะครับแขนซ้ายพยายามจะกระชากกระตุกอยู่ตลอดเวลาแหละครับทางด้านของเพชรสุพรรณครับ
โอ้โหวันนี้
มีประโยชน์ตรงนี้ครับ ฮุกซ้ายตีเข่าซ้ายครับและที่สำคัญนี่แหมผู้โดยสารโดยดูเหมือนจะกระโดดกระโดดออกจากรถหมดแล้วฮะเสียงเงียบไปเลยฮะ
ก็ฝากนิดนึงถ้าบอกเราจะซื้อรถโตโยต้านะครับนึกถึงเคมอเตอร์เลยทีเดียวศูนย์สองนะครับหกหกสอง หกห้าห้าห้าจากเคมอเตอร์ครับ
อ่ะตำราหน้าสุดท้ายนะครับ ตำราหน้าสุดท้ายหมัดขวามาแล้วครับอ้าวอ้าวอ้าวโอ้โหเสียวไส้ไปเหมือนกันครับทางด้านของเพชรสุพรรณ
โอ้โดนขวานี่แกว่งเลยนะครับทางด้านของเพชรสุพรรณครับดูว่า แม่เรี่ยวแรงในการต่อยของซันเดย์ครับเพชรสุพรรณก็พยายามจะกอดเอาไว้แหละครับ แม่ของมันโดนกันได้ครับอ่านี่ครับกอด
พันคว้าไว้อีกแล้วครับ ไม่เสี่ยงแล้วครับทางด้านของเพชรสุพรรณไม่บวกแลกด้วยครับอ่ะศอกซ้ายหน้าดักเอาไว้ครับวงในรัดล่าง ถ่วงเวลาไปเรื่อยๆแล้วครับเผาเวลาทิ้งไปเรื่อยๆครับเล่นกับเวลานะครับทางด้านของเพชรสุพรรณนั้นเล่นกับเวลาแล้วครับที ขวาคอล็อกแขนเอาไว้ครับซันเดย์
เดินครับ ซันเดย์ก็เรี่ยวแรงของซันเดย์ก็ค่อยๆหมดไปเหมือนกันครับ โอ้วันนี้นี่ เก่าเหลือเกินนะครับเพชรสุพรรณครับ ถ้าเกิดร่างกายดีๆใครก็ผ่านยากครับโดยเฉพาะมวยรุ่นน้องๆยังไม่ใช่สะพานผุๆนะครับ เพราะว่าการรับหน้าที่ราชการทหารก็เริ่มเข้าที่เข้าทางครับมีเวลาฝึกฝนมวยมากยิ่งขึ้นครับ เพราะว่ากองทัพนี่ส่งเสริมอยู่แล้วครับ โดยเฉพาะ พ่อขุนผาเมืองครับที่เพชรบูรณ์ นักมวยดังๆก็อยู่กันเยอะนะครับอย่างเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตครับคนเหนือดวงก็อยู่ที่นั่นด้วยครับแล้วก็อีกหลายๆคน
มาแล้วครับ รุ่นนี้เตรียมตัวไว้ดีนะครับหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เพชรสุพรรณกลับมาแล้วครับและเนี่ยเป็นภาพที่สวยคะแนนแล้วก็เพชรสุพรรณปอดาวรุ่งเรืองครับดาวดังวัยยี่สิบเก้าปีจากสองพี่น้องสุพรรณบุรีกลับมาแล้วครับเนี่ยครับติดตามดูเส้นทางดังของเพชรสุพรรณอีกครั้งหนึ่งครับ